Another summer day has come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home. Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone. I wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you. Each one a line or two.
อ้าวมาแล้วครับ คน
I'm fine, baby, how
พัดหลง นะครับป๋าเจอป๋าแกแล้วนะครับคันนี้ครับคันนี้ครับป๋าคันนี้ครับคันนี้
เอาเบอร์ขี่มอเตอร์ไซค์กับผม
เดี๋ยวให้ซ้อนไปกับนนท์นะครับ
รถไถ
ให้ซ้อนไปกับนนท์
มีตัวรัด มีรัดไหมครับ นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมเอาก้าวขาขึ้นมาเอาอุ้มหนึ่งสอง
อ๋อ
จับเข้าไปอัดเข้าไปเลยกอดเอวเด้อ
กอดเอวกอดเอวกอดเอวแน่นๆ
กอดเลยไม่ต้องกอดพ่อนะกอดเอว
เดี๋ยวคอยพี่ก่อน
ฝากไปเลย พี่ผมฝากไปหน่อย
ไปแล้วครับซ้อนสามไปแล้วเดี๋ยวผมตามไป
ไปเราขึ้น
โอ้ เดี๋ยวเอาไปนั่งเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นพูดเดี๋ยวพูดพากันพูดกันเลย
เจอแล้วนะครับเจอแล้ว กำลังพา ออกป่านะครับ โอ้โอ้โอ้ ปลอดภัยแล้วนะครับปลอดภัยแล้ว เจอแล้วนะครับ แต่ต่อกำลังพากลับไปที่วัดนะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ พยาบาลกู้ภัยอะไรเครื่องมืออยู่ที่รถ จอดไว้ที่วัดนะครับ รอดแล้วครับรอดแล้วเจอแล้ว เจอลำธารครับ ค่อยๆไปนะครับต้องค่อยๆไป โอ้เห็นวัดแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว
ครับผม
ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวทางขึ้นเตียงแล้วครับ
เดี๋ยว
จับขายกขานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อนเอา
โอเค
ช่วยคน หายออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับที่ตั้งแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่พานนะครับร้านยำห้าแยกนะครับที่สนับสนุนรถ ให้เรามาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับร้านกูจะยำห้าแยกนะครับ ก็ไล่ฟาร์มสุขนะครับ ครับขอบคุณทีมงานเอนดูโรอุดรนะครับ แล้วก็รถน้องฟุกนะครับ เจ้าของ ฟาร์มอินทผลัม10 เอเคอร์ครับผมอยู่ที่อุดรนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับน้องฟุกนะครับ เจ้าของสวนมาเอง
มาดูสาว
นะครับ แล้วก็จ่าสิบเอกอลงกรเรานะครับ กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม นะครับสมกับที่พี่เขาเป็นทหารนะครับ โอเคครับ หลังจากเคยไปติดป่านะครับ น้องฟุกเรานะครับ
เพียบเลย
อัดเสบียงมาเต็มเลยนะครับ นี่ครับ
เพื่อคนกลัว
โอ้โห ถามฟุกฟุกให้เราจะเอาเงินไปเปล่าวะมันมีเซเว่นเหรอพี่